มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข้มข่าวใหญ่วันนี้อยู่กับดิฉันปรารถนาพรหมพิทักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราไปกันเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะคุณธัญรัตน์ถามม้อยนะคะรออยู่ที่กองบัญชาการนะคะตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะบิ๊กโจ๊กเพิ่งจะมีการแถลงข่าวไปนะคะเพราะว่ามีการไปตรวจสอบการกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนกมาได้แล้ว เห็นบอกว่ามีบางส่วนเนี่ยยังกู้ไม่ได้แต่บางส่วนเห็นภาพชัดเจนนะคะในนาทีที่มีการยิงปืนนัดแรกตำรวจหนีกันกระเจิง เดี๋ยวไปติดตามรายงานสดได้จากคุณธัญรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมคะในที่สุดก็มีการแถลงสรุปประเด็นของกล้องวงจรปิดที่บริเวณบ้านของกำนันนกซึ่งรอคอยกันมาตลอดทั้งวันนะคะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยนำเซิร์ฟเวอร์ไปกู้แล้วก็กู้ได้จาก สิบห้า กล้องเนี่ยกู้มาได้ สิบสาม กล้องค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเมื่อสักประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาใช้เวลาในการดูกล้องด้วยตัวเองนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มจากนั้นก็นำคณะทำงานเนี่ยลงมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนค่ะก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าใครที่คาดหวังว่าจะได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุบ้านกำนันนกตำรวจไม่ได้มีการเปิดเผยภาพออกมาสักภาพเดียวนะคะโดยให้เหตุผลสองประเด็นหลักค่ะประเด็นแรกคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรสั่งมาด้วยตัวเองนะคะบอกว่าไม่สามารถที่จะให้ภาพเนี่ยเผยแพร่ออกไปได้ประเด็นที่สองคือภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดจะถูกใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญในชั้นศาลทำให้ตำรวจต้องเก็บไว้เพื่อสู้คดีกับฝ่ายของกำนันนกซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มีทนายความเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราได้อะไรบ้างจากการแถลงครั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เก็บมาได้สิบสามตัวเพราะว่าหายไปอีกสองตัวเดี๋ยวจะบอกว่าอีกสองตัวที่หายไปเนี่ยอยู่ไหนสิบสามตัวเนี่ยให้เห็นชัดเจนเลยว่าพฤติกรรมของตำรวจแล้วก็พลเรือนในที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างที่สำคัญคือมันบ่งบอกว่าคนที่เข้ามาให้การทั้งหมดที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยโกหกกันทั้งหมดค่ะเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์แรกเลยที่ตำรวจบอกว่าวันนั้นไปการไปกินเลี้ยงไปกินเหล้าเฉยๆไม่มีปืนปรากฏว่าภาพมันเห็นชัดเจนว่าตำรวจที่อยู่ในงานนะคะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดมีการพกปืนไปด้วยทีนี้พอเกิดการยิงกันตั้งแต่นัดแรกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันนะคะว่าตำรวจที่อยู่ในงานทั้งหมดหนีกระเจิงไม่มีใครพยายามที่จะเข้าไประงับเหตุและไม่มีใครพยายามที่จะเข้าไปจับตัวในหน่องท่าผาซึ่งเป็นมือยิงจนทำให้เขาเนี่ยสามารถหนีไปได้มีเพียงตำรวจบางส่วนนะคะที่นำเพื่อนตำรวจก็คือสารวัตรสิวแล้วก็ ตำรวจอีกนายเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล นอกจากนั้นน่าสนใจนะคะคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กบอกว่าภายในงานเนี่ยมีคนของกำนันนกที่ถือปืนอยู่เหมือนกันแล้วก็คอยคุ้มกันโดยหลังจากที่มีเหตุยิงกันคนของกำนันนกเนี่ยก็เข้าควบคุมพื้นที่ทันทีค่ะขณะเดียวกันหลังจากนี้ก็จะส่งผลนะคะเรื่องของการแจ้งข้อหาเพราะว่าจะต้องมีตำรวจที่อยู่ในงานซึ่งมีอำนาจจับกุมทุกเวลาเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมทั้งเรื่องของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมจับคนร้ายอีกประเด็นก็คือเรื่องของการให้การเท็จไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะ
จากคำให้การทั้งหมดเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ยเอ่อมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับรวมถึงการให้การเท็จต่างๆนะครับก็จะตามมาด้วยคดีอาญาที่ต้องตามมานะส่วนใคร เป็นความผิดแค่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะประชุมคืนนี้แล้วก็ไล่เรียงไปนะส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไล่เรียงต่อนะครับส่วนคนไหนที่ไม่ต้องออกหมายจับถ้าตัวอยู่แล้วเช่นเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วก็ต้องดำเนินคดีไป
อีกประเด็นสำคัญเรื่องของกล้องวงจรปิดอีกสองตัวจากสิบห้าตัวที่ยังกู้ไม่ได้นะคะเราก็พยายามจะถามว่ามันอยู่จุดไหนโอ้โหกลายเป็นว่าเป็นจุดสำคัญค่ะคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กเปิดเผยกับ พี พี ที วี นะคะชี้ให้ดูจากกราฟิกของเราบอกว่าเป็นจุดที่อยู่บริเวณโต๊ะงานเลี้ยงซึ่งตั้งอยู่ริมสระว่ายน้ำแล้วก็อยู่หัวกับท้ายนั่นถึงเป็นจุดสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะเป็นจุดที่จะเห็นพฤติกรรมตั้งแต่ที่เขาว่ากันว่านะคะว่ากำนันนกเนี่ยโมโหเมาตบโต๊ะแล้วก็มีการพยักหน้าบอกให้หน่องยิงคือตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถกู้กล้องวงจรปิดตรงนี้ได้แต่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันนะคะว่าหลังจากนี้จะมีความพยายามที่จะกู้ต่อไปและเชื่อว่าแม้สุดท้ายจะกู้ไม่ได้ก็ไม่ส่งผลต่อคดีเนื่องจากพยานหลักฐานแวดล้อมค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ
เซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมต้องระวังและต้องต้องต้อง ต้องควบคุมใกล้ชิดนะครับเพื่อไม่ให้มีการไปทำอะไรที่ นอกเหนือจากจากนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเป็นที่ต้องสงสัยวันนี้เรากู้มาได้ สิบห้ากล้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะตอนนี้กำลังทำอยู่จะใช้เวลามาอีกประมาณสักเก้าชั่วโมง นะครับนะฮะครับผม
นอกจากกล้องวงจรปิดยังมีอีกประเด็นสำคัญที่วันนี้มีการเปิดเผยก็คือเรื่องของการฮั้วประมูลนะคะวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดินทางไปพูดคุยกับผู้ว่าสตงยืนยันว่าพบพิรุธหลายอย่างแล้วหลังจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการฮั้วประมูลที่จะมีเจ้าหน้าที่หรือบริษัทของกำนันนกเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่จะลากยาวไปถึงเรื่องของการเสียภาษีเนื่องจากมองว่าคนที่เข้ามาฮั้วประมูลเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งส่งผลต่อการหลีกเลี่ยงภาษีอย่างแน่นอนเดี๋ยวจับตาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้จะมีความคืบหน้ายังไงพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กจะมาแถลงที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณคุณธัญรัตน์ถามอยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าพรุ่งนี้ยังเหลือกล้องวงจรปิดอีกประมาณสักสองตัวนะคะที่ยังกู้ไม่ได้แต่ก็คาดการณ์นะคะว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆอาจจะมีการกู้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กก็จะมีการออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งทีมข่าวเข้มข่าวใหญ่ก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบต่อไปนะคะทีนี้ค่ะวันนี้มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าต่อเนื่องมาจากเมื่อวานกรณีของการปรับการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการที่เมื่อวานนี้เหมือนจะมีมติครม.ที่คุณเศรษฐาออกมาแถลงข่าวเนี่ยนะคะบอกว่าจะมีการปรับการจ่ายเงินเดือนข้าราชการจากหนึ่งรอบไปเป็นสองรอบปรากฏว่าความเดิมยังไม่ทันหายความใหม่เข้ามาแทรกอีกแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าเพราะว่า พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่เพิ่งจะเข้ากระทรวงวันแรกแล้วก็นี่มีการไปมอบนโยบายต่างๆมีนโยบายน่าสนใจหลายเรื่องนะคะแต่ มันมีประโยคบางประโยคค่ะคุณผู้ชมที่เขาพยายามจะพูดถึงเรื่องของการแก้หนี้สินของข้าราชการครูแต่ดันไปให้ปรัชญาบางอย่างยกตัวอย่างเช่น มีช่วงหนึ่งที่พูดว่าในสมัยที่ท่านยังเป็นตำรวจเนี่ยนะคะมีการให้ปรัชญากับผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นตำรวจบอกว่าไม่เบี้ยวไม่หนีไม่มีไม่จ่ายไม่ตาย ไม่ใช่แค่นั้นท่านยังบอกว่าอยากจะให้ปรับค่านิยมบางอย่างนะเช่นไป ร่วมงานมงคลไปร่วมงานแต่งถ้ามีเงินน้อยก็ใส่น้อยมียี่สิบก็จ่ายแค่ยี่สิบพอถ้าไม่มีก็ไปช่วยเขาล้างจานสรุปแล้วกลายเป็นประเด็นดราม่าเลยค่ะลองไปฟังเสียงเลยค่ะ
ผมจะมีปรัชญาเวลาผมไปเยี่ยมตำรวจนะครับก็คือ ไม่เบี้ยวไม่หนีไม่มีไม่จ่ายไม่ตาย สำคัญที่สุดผมจะบอกเพื่อนตำรวจแต่ก่อนตำรวจเราชอบฆ่าตัวตาย เวลาเป็นหนี้สินผมบอกอย่าตาย อย่าตาย คุณตายไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร คนอื่นจะอยู่อย่างไรแล้วผมก็จะบอกเพื่อนร่วมงานบอกว่า ถ้าเขาตายเนี่ยคุณจะใส่ซองเท่าไหร่ คุณมาให้เขาก่อนตายดีกว่าไหม คุณมาช่วยเพื่อนร่วมงานก่อนดีไหมผมเข้าใจฮะปรัชญา แล้วบางทีความเป็นหน้าเป็นตาที่เหมือนกับผันมาเนี่ยเรียกคุณครู จะไปงานแต่งงานงานไหนก็ต้องใส่สองร้อยบาทตำรวจโชคดีหน่อยตำรวจใส่ยี่สิบบาทก็ได้ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้เขาไม่ได้เรียก คุณครูเป็นตำรวจธรรมดาเนี่ยผมรู้ปัจจัยทำชนบทเนี่ยรู้อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมาแก้ค่านิยมเรื่องนี้นะครับ เขาอยู่แบบพอเพียงมียี่สิบก็ใส่ยี่สิบไม่มีเงินเขาไม่เป็นไรไปงานเขาก็ไปช่วยเขาไปช่วยเขาล้างจานร่วมอะไรมาแต่ก็เป็นเกียรติแล้ว ต้องเปลี่ยนค่านิยมพวกเราครับในในในการอยู่อย่างพอเพียงผมนะครับก็มีความมุ่งมั่น
นี่ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นดราม่าทันทีนะคะหลังจากที่หลายคนได้ฟังประโยคนี้รวมถึงบางคนไม่ได้ฟังเต็มๆแต่ว่าไปอ่านจากในโซเชียลที่มีการตัดทอนข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยนะไปโพสต์ลงเพจต่างๆจริงๆแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนิดนึงนะคะเพราะว่าในการแถลงวันนี้ค่ะจริงๆก็มีหลายนโยบายนะคะที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นการลดภาระครูภาระนักเรียนภาระผู้ปกครองแต่ว่าประเด็นนี้มันถูกพูดถึงมากที่สุดจนกลายเป็นประเด็นดราม่าจริงๆนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะก็บอกว่า มันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่สำหรับคำพูดนี้หนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ดิฉันไปพูดคุยมานะคะคุณสิริกัญญาเนี่ยนะคุณไหมเนี่ยบอกเลยว่า เธอเนี่ยนะได้ยินประโยคนี้ก็ตกใจเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนี้ออกมาดูเหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ ไม่ควรทำตามเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่ บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยเธอบอกว่ามีหนี้ก็ต้องใช้หนี้ถ้าใช้ไม่ไหวก็ควรจะต้องไปพูดคุยไปเจรจากับทางธนาคารนะคะเผื่อว่าเขาจะปรับลดหนี้ยังไงได้บ้างหรือว่าจะยืดระยะเวลาหนี้ออกไปนะคะแล้วก็จ่ายในปริมาณที่น้อยลงจริงๆอ่ะควรจะไปคุยกับทางทางธนาคารทางสถาบันการเงินนะคะ ทีนี้เธอบอกว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะคะเท่าที่ดูมาตรการนโยบายต่างๆที่ออกมาในระยะนี้เนี่ยเธอบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ค่อยตรงจุดหรือเปล่าเพราะว่าจากที่เธอศึกษามานี่นะคะเธอบอกว่า สภาพคล่องของข้าราชการส่วนใหญ่โดยเฉพาะข้าราชการครูข้าราชการตำรวจเนี่ยนะคะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าการบริหารจัดการเงินเดือนเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ปัญหาคือเขาถูกตัดเงินหน้าซองตัดเงินหน้าซองในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า มันจะมีภาระหนี้สินบางอย่างที่หักไปจากเงินเดือนทำให้เงินเดือนที่ควรจะได้เต็มๆมันกลายเป็นเงินทอนเช่นเงินกู้สหกรณ์เงินค่าบ้านเงินค่าอะไรต่างๆนานาที่ถูกตัดไปจากเงินเดือนของข้าราชการทันทีแล้วสุดท้าย จากเงินเต็มๆก้อนใหญ่มันเหลือกลายเป็นเงินทอนก้อนนิดเดียวทำให้เขาไม่พอที่จะยังชีพเพราะฉะนั้นนะคะ คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยเขาบอกว่าการจะแก้ไขปัญหาควรจะไปศึกษาแล้วแก้ไขปัญหาตรงนี้มากกว่าลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ตัดไอ้ที่เขาเรียกว่าตัดซองเงินเดือนเนี่ยตัดไปตัดมาเนี่ยเหลือหนี้เหลือเงินเดือนเนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
กลายเป็นเงินทอน
<laughs> จากเงินเดือนกลายเป็นเงินทอน
ค่ะ
พอเกิดการแบ่งจ่ายเงินเดือนขึ้นมาแบบนี้ก็ร้องสิเพราะว่ายอดหนี้แต่ละงวดเนี่ย
อืม
พอต้นเดือนมาก็ต้องจ่ายไปเกินกึ่งหนึ่งของเงินเดือนแล้วอ่ะก็เท่ากับว่าจ่ายมาครึ่งเดือนไม่พอต้องไปหาที่อื่นมาโปะอีกด้วยซ้ำไป
อืม
อย่างอย่างตำรวจเนี่ยเราเจอว่ามีประมาณ สี่หมื่น กว่าคนน่ะที่สรุปแล้วเนี่ยพอเปิดหน้าซองเงินเดือนออกมาเหลือเงินอยู่แค่ ห้าพัน
อืม
เออ ห้าพัน แล้วจะอยู่ยังไงทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งเมียถูกไหมครูก็เจอแบบนี้ประมาณ เก้าหมื่น คนที่เปิดซองเงินเดือนออกมาแล้วเหลือเงินไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออเรื่องนี้ต่างหากที่ถ้าแก้ให้เขาได้ช่วยเจรจาเจ้าหนี้ให้เขาได้เนี่ยมันคืนสภาพคล่องให้เขาจริงๆ
อืม
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหม่อะไรเลยตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มีปัญหานี้แล้วพลเอกประยุทธ์ก็สั่งการแล้วว่าให้ทำแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกวันนี้ข้าราชการก็คงจะเปิดซองเงินเดือนเจอเงินทอนเหมือนเดิมไม่ได้มีการแก้ไข
อืม อืม คุณไหมสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่มีกระแสดราม่าเรื่องของการจะปรับการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการเนี่ยนะคะเป็นสองรอบปรากฏว่ามีคนหลังไมค์ทัก inbox ทักข้อความมาหาเธอจำนวนมากเลยนะคะหลายคนเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็อยากจะให้เธอเนี่ยไปพูดในสภาเป็นปากเป็นเสียงให้หน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวว่ามันจะเป็นเบี้ยหัวแตกพอได้เงินมาไม่ได้เป็นก้อนใช่ไหมแต่มาเป็นสองก้อนย่อยๆเนี่ยนะคะเขากลัวว่ามันจะเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วก็อาจจะส่งผลกับการบริหารจัดการหนี้สินที่มันมาทุกต้นเดือนหรือปลายเดือนนะคะสำหรับบางคนนะคะทีนี้ค่ะคุณสิริกัญญาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลานายกมาแถลงบอกว่าเป็นมติครม.เนี่ยก็จะ มันควรจะเป็นมติครม.ที่เห็นชอบออกมาแล้วแต่พอเธอไปเปิดดูในเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลปรากฏว่า
อุปสรรค กฎหมายการทุจริตคอร์รัปชันสินบนอาชญากรรมการหลอกลวงฉ้อฉลการพนันและยาเสพติด
มันไม่ใช่มติครม.แต่เป็นแค่ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น
ที่ทวีความรุนแรงขึ้น
เธอบอกว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะเคาะกันมาให้เบ็ดเสร็จซะก่อนก่อนที่จะมาแถลงข่าวกับประชาชน
ทำให้ประเทศไทยขาดความพร้อมที่จะเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ เกิดวิกฤตศรัทธาของประชาชน
จะได้ไม่ทำให้เกิดความสับสนแบบเมื่อวานนี้นะคะรวมถึงอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยนะ
และกลายมาเป็นเป้าหมายของรัฐบาลนี้ ที่จะต้องแก้ไขไปจาก
ไปทำรายละเอียดมาให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยนะคะโดยเฉพาะ
ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างคุณภาพชีวิต
ไปถามข้าราชการซิว่าสิ่งที่จะทำให้เขาแบบเนี้ย
ที่ดีขึ้นให้กับประชาชน ทุกคน
เขาอยากได้หรือเปล่าลองไปฟังเสียงอีกสักรอบค่ะ
เข้าถึงแหล่งทุนใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความ
คุณต้องเข้าใจว่าคนที่อาจจะมีเงินสำรองไม่มากหรือว่าเงินเดือนเหลือไม่มากเนี่ยเขาบริหารจัดการเงินสดยากกว่าคนที่มีเงินเยอะดังนั้นเนี่ยอย่าเอาหมวกของคนที่มีเงินเดือนสูงนะไม่มีหนี้มาสวม
ค่ะ อืม อืม
กับข้าราชการที่เงินเดือนไม่สูงแล้วก็มีหนี้สูงอะค่ะ
อืม
เออดังนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือต้องถามข้าราชการก่อนว่าเขาเอาไหมว่าเขากังวลเรื่องอะไรแล้วแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมมันถึงจะเป็นของขวัญไง เขาถามว่ารัฐบาลหวังดีไหมคือรัฐบาลหวังดี เออเพื่อที่จะให้ทำแบบนี้เพราะว่าเห็นที่อื่นเขาทำแล้วได้แล้วดีกันแต่ว่า
อืม
ลืมถามคนที่ได้ว่าเขาอยากได้แบบนี้หรือเปล่า
อืม นี่ค่ะก็คุณหมายสิริกัญญาเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ไปถามข้าราชการดูก่อนว่าเขาอยากได้แบบนี้จริงๆไหมก่อนที่จะให้เป็นของขวัญเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนอกจากจะไม่เป็นของขวัญแล้วอาจจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาด้วยนะคะทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการปรับการจ่ายเงินเดือนราชการเป็นสองรอบเนี่ยนะจริงๆท่านให้เป็น ช้อยส์ เป็นทางเลือกค่ะคุณผู้ชมข้าราชการเลือกได้เลยนะว่าจะเอาแบบจ่ายสองรอบหรือจะเอาแบบจ่ายรอบเดียวแบบเดิมนะคะจริงๆท่านบอกว่า ใครอยากได้แบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยแต่ทีนี้ค่ะคุณหมายสิริกัญญาเธอก็มองว่าจริงๆมันก็เป็นข้อดีนะคะที่จะมีทางเลือกแต่สุดท้ายแล้วภาระ มันอาจจะตกไปอยู่ที่เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหรือเปล่ารวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำธุรการทางเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะต้องอาทำเอกสารเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีความสับสนเพิ่มได้ค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะคะว่ารายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตมาเพิ่มเติมจากทางฝ่ายรัฐบาลนะคะแต่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าน่าสนใจค่ะเกิดเหตุอุกอาจขึ้นกลางกรุงค่ะกลุ่มคนจีนอีกแล้ว คราวนี้เป็นกลุ่มคนจีนที่อุ้มคนจีนด้วยการเรียกค่าไถ่ค่ะแต่โชคดีมากเลยรถมาเกิดอุบัติเหตุปรากฏว่าคนที่เป็นเหยื่อนั้นนี่วิ่งหนีไปขึ้นแท็กซี่เดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย